จอยจะมาสอนเลี้ยงหนอนนกแบบง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ ปัญญาทิพย์ฟาร์มสวัสดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมเป็นอาหารลูกไก่หรือว่าลำข้าวสาลีสองตักหรือสองถ้วยแกง หรือว่าหนึ่งกิโลต่อหนอนนกหนึ่งขีดค่ะ หรือว่าจะซื้อชุดทดลองเลี้ยงหนอนนกจากฟาร์มจอยไปก็ได้นะคะ ได้หนอนนกหนึ่งขีดกับอาหารลูกไก่อีกหนึ่งกิโลเลยค่ะ นั้นก็โรยหนอนนกลงบนอาหารได้เลยนะคะ ก็เลี้ยงแบบนี้ไปอีกหนึ่งเดือนเลี้ยงแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะระหว่างการเลี้ยงเราก็จะต้องให้ผักผลไม้น้องด้วยนะคะ หรือว่าจะให้น้ำแบบฟอกกี้ว่าบางคนจะสะดวกเป็นผ้าชุบน้ำวางให้ก็ได้ค่ะ ให้เป็นกล้วยสุก หรือว่าจะให้เป็นแตงกวา ฟักทอง หรือว่าเปลือกแตงโมก็ได้นะคะส่วนตัวจอยจะหาผลไม้ที่หาได้ง่ายในฤดูกาลนั้นๆนะคะว่าใครจะให้เป็นผลไม้ชนิดอื่น จอยขอให้เป็นปลอดสารพิษเท่านั้นค่ะเลี้ยงแบบนี้ไปอีกหนึ่งเดือนเขาก็จะเป็นดักแด้หากหนอนเป็นดักแด้ก็จะใช้เวลาหนึ่งเดือนเลยนะคะ หากเราเลี้ยงดีดักแด้ก็จะตัวอ้วนๆตัวโตๆเลยค่ะว่าเขาจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็จะมาถึงวิธีเก็บดักแด้กันค่ะ เราจะคัดเก็บดักแด้ทีละตัวทุกวันและแยกเลี้ยงกระบะละวันนะคะที่เขาจะเป็นแมลงดำพร้อมเพียงกันค่ะ แต่ว่าฟาร์มจอยเลี้ยงเยอะเลยค่ะ จอยจะต้องใช้ตะข่ายในการแยกดักแด้นะคะ จะใช้ตะข่ายแบบนี้ไปกวาดเอาหนอนนกข้างบนรวมทั้งดักแด้มากองอันไหนอุดมสมบูรณ์พร้อมจะเป็นดักแด้เขาจะนอนนิ่งๆอยู่บนตะข่ายเลยค่ะ แบบนี้เราจะแยกดักแด้ได้ง่ายเลยนะคะหากว่าเราเก็บดักแด้สิบกิโลถึงร้อยกิโลจะสะดวกในการเก็บดักแด้มากๆเลยนะคะ แต่ว่าหากเราเลี้ยงน้อยๆเราก็คัดดักแด้ทีละตัวได้ค่ะ แต่สำหรับฟาร์มจอยเลี้ยงเยอะก็ไม่สามารถเก็บดักแด้ทีละตัวได้ค่ะ จะต้องใช้ตะข่ายในการช่วยเก็บนะคะ ทุกสองหรือสามวันเราจะต้องมานั่งเก็บดักแด้แบบนี้เลยนะคะ ว่าฟาร์มจอยทำเยอะมาก จะต้องเก็บดักแด้ทุกวันเลยค่ะ เก็บดักแด้เสร็จแล้วก็นำมาเปลี่ยนฐานเพาะอีกฐานหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเราจะใช้อาหารลูกไก่โรยปูพื้นด้วยนะคะ เพื่อให้หนอนนกตัวที่พร้อมเป็นดักแด้หรือว่าดักแด้นอนอยู่บนอาหารนะคะ จากนั้นเราก็รอไปอีกหนึ่งถึงสองอาทิตย์ค่ะน้องก็จะกลายเป็นแมลงปีกดำเขาเริ่มเป็นแมลงปีกดำเขาก็เริ่มไข่กันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะเลี้ยงแมลงปีกดำไปอีกเจ็ดวัน แต่ในช่วงเวลาเจ็ดวันนี้อย่าลืมให้น้ำหรือผักผลไม้น้องเด็ดขาด ก็จะให้น้ำเขาเหมือนตอนเป็นหนอนเลยนะคะ จะให้เป็นฟอกกี้ จะให้เป็นผ้าชุบน้ำวางให้ หรือว่าจะให้เป็นผักผลไม้ก็ได้ค่ะ ที่ฟาร์มนั้นๆสะดวกเลยค่ะอย่างที่จอยบอกก็จะต้องเป็นผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษเท่านั้น ใครที่ให้น้ำแบบฟอกกี้ก็อย่าให้น้ำเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะติดราแล้วทำให้เกิดไข่ฝ่อขึ้นค่ะ พอครบกำหนดทุกๆเจ็ดวันเราจะมานั่งเก็บไข่กันนะคะไข่โดยการล่อนพ่อแม่พันธุ์ออกจากอาหารที่เราเลี้ยงค่ะ เพราะว่าไข่เขาอยู่ในอาหารหรือว่าติดอยู่ในถาดที่เราเลี้ยงนั่นเอง ใส่พ่อแม่พันธุ์หนอนนกหรือว่าแมลงปีกดำ จะใส่พ่อแม่พันธุ์สองขีดต่ออาหารหนึ่งกิโลนะคะ ก็ร่อนพ่อแม่พันธุ์ออกจากอาหารแบบนี้เลยนะคะ ต้องกลัวพ่อแม่พันธุ์เขาตายนะคะ หากร่อนแบบนี้เขาแข็งแรงดีค่ะ หากว่าเราร่อนพ่อแม่พันธุ์เสร็จแล้ว เราก็จะเติมอาหารให้พ่อแม่พันธุ์เหมือนเดิมค่ะ เอาอาหารที่เราร่อนเก็บไข่จากพ่อแม่พันธุ์เมื่อกี้ ไปพักทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ จากนั้นเราก็จะเห็นหนอนตัวเล็กๆกันแล้วนะคะ เมื่อเราเห็นหนอนตัวเล็กๆ เราก็จะต้องให้ผักผลไม้เหมือนเดิมนะคะ เลี้ยงแบบนี้ไปอีกหนึ่งเดือนสองอาทิตย์ เราก็จะได้หนอนไว้ขาย หรือไว้ขยายพันธุ์ต่อไปแล้วค่ะ หากใครสนใจหนอนนกเอาไว้ไปขยายพันธุ์ หรือว่าพ่อแม่พันธุ์หนอนนก ก็ทักสอบถามจอยได้ตลอดเวลาเลยนะคะ